สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ มาค่ะได้เวลายืดเส้นยืดสายออกกำลังกายเบาๆกันแล้วนะคะ หลังจากหยุดไปหลายวันนะเสาร์อาทิตย์แม่เกาก็ไม่ได้ออกนะคะ วันนี้แม่เกาก็มาออกช้านะคะ เพราะว่าพาน้องลิลลี่ไปรับวัคซีนมาค่ะวันนี้น้องลิลลี่ไปรับวัคซีนมา2 เข็มค่ะแม่เกาก็เลยมาออกช้าหน่อยนะคะ วันนี้ ค่ะ วันนี้เอาขวดน้ำมาเป็นดัมเบลเหมือนเดิมนะคะ เบาๆค่ะ ไปค่ะ ข้างละ15 ครั้งค่ะ ให้สองพี่น้องเขาเล่นไปก่อนค่ะ แม่ขอออกกำลังกายไปก่อนนะคะเนาะ ค่อยๆทำไปค่ะตามจังหวะของตัวเองนะคะ มาทำไปด้วยกันนะคะ มาสนุกสนุกในการออกกำลังกายไปด้วยกันค่ะ แม่เกาก็หาเพื่อนทำแล้วค่ะ แต่รองเท้ามาจากไหนล่ะ ข้างละ15 ครั้งค่ะ ไม่เอาไม่กินค่ะลูกกินรองเท้าไม่ได้ค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะข้างละ15นะคะ แม่เกาก็เลี้ยงลูก ควบคู่กันไปค่ะ ทำวนไปนะคะ2ท่านะคะ2ท่า3เซต2ท่า4เซตแล้วแต่นะคะเนาะใครพอมีเวลาก็ทำวนไปค่ะ ขวดน้ำก็เบิร์นได้ค่ะ ทำวนไปค่ะ วันนี้สภาพอากาศบ้านแม่เกา หนาวหนาวค่ะ 20 องศาค่ะวันนี้ จากเมื่อวาน 32 องศา วันนี้ลดมาเหลือ 20 องศาค่ะ ไม่มีแดดมีแต่ ลมค่ะ
ยายอยู่อันนี้
เปลี่ รอก่อนนะคะลูก
ไม่รู้
ไปรับวัคซีนมา2 เข็มก็เดินกลับบ้าน เดินกลับบ้านได้ค่ะยังเล่นได้อยู่ค่ะ แม่กาวก็ค่อยๆทำไปค่ะตามจังหวะของตัวเองนะคะ นั่งลงสิลูก นั่งลงก่อนสิคะลูก ไม่อยู่นิ่งค่ะน้องลิลลี่ ไปแล้วเกาะอีกแล้ว ลงมาลูก มาต่อเลโก้ก่อนเลย แม่ลูกอ่อนนะคะเนาะก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ เลี้ยงลูกควบคู่กันไปนะคะเนาะ ใครพอมีเวลาก็ ทำวนไปเลยนะคะ สงสัยง่วงนอนละค่ะน้องลิลลี่ โอเคนะคะเพื่อนๆพอมีเวลาก็ทำวนไปเลยนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะคะ โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ